Hyundai H วัน นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อ่าอย่างแรกนะครับ ติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ ชุดคานขวางครับ พอติดคานเรียบร้อยนะครับ เราตัวตะแกรงครับ วางไว้บนคานครับ ตะแกรงเป็นตะแกรง carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ ตัวนี้ ใส่ของได้ความยาวเมตรหกสิบคูณเมตรนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ รับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ